สวัสดีครับ PP รถตู้นะครับผมสุดหล่อเข้าใหม่นะครับ VIP 4แถว แต่งมาใหม่นะครับผมเพิ่งเข้าเลย คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วย ตัวรถปี 2016 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 เกียร์ธรรมดานะครับผม เบาะ VIP นะครับ 15 ที่นั่งนะครับ 4 แถว ภายในติดม่านฟิล์มใหม่นะครับ ของใหม่ทั้งหมด หลังคา คอนโซล ประตูดูดติดตั้งแล้วนะครับผมยังไม่ได้ติดติ๊กเกอร์ ติดประตูดูดเรียบร้อย แม็กขอบ 15 นะครับ ยาง Bridgestone ปีเบ็ดนะครับ 4 เส้น เบาะหนังทั้งคันนะครับผม สวยๆ จบๆ เลยครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับคันนี้ จอหน้า Android นะครับ ของใหม่
Listening to DJฟุกฟิก
หิ้งหน้ามีสวิตช์ไฟแยกเปิดนะครับผม ทีวีซาวเครื่องเสียงพร้อมใช้เลยหน้าหลัง ท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับ ไวนะครับผม คันนี้เลย สวยๆ ไมล์แสนต้นนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายไมล์ให้ชมด้วย ตัวรถไม่มีชนหนักนะครับผม เก็บสีบ้างนะครับ มีบางชิ้นนะครับ บอกกันตรงๆนะ ที่นี่บอกกันตรงๆ รถโดนไม่มีนะครับ ชนหนักไม่มีนะครับ ตัวรถป้ายฟ้าแท้นะครับผม ให้ดูเลขทะเบียนฮว9831นะครับ ป้ายฟ้าแท้นะครับ รถมือเดียว รถหน่วยงานครับ ไม่ช้ำไม่โทรม ปูพื้นหุ้มหนังใหม่ทั้งคันนะครับ เบาะแถวหลังพับเก็บได้นะครับ ซ้ายขวา ไฟรอบอ่างเปลี่ยนสีนะครับ มีรีโมทนะครับผม เล่นตามใจชอบเลย ท่านไหนหาอยู่รีบเข้ามานะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ PP รถตู้ ดูเลขไมล์กัน ไมล์139,000นะครับ เกือบเกือบ140,000รับประกันไมล์แท้นะครับผม เดี๋ยวไปดูฝาหน้าด้วย รถเดิมๆนะครับผมหัวน็อตไม่มีการถอดนะครับฝาแท้ สวยๆเลยครับคุ้มด้วย คุ้มเลย ไฟหน้าเดิมนะครับตัดหมอกเดิมเดิมทั้งหมดนะครับไฟท้ายเดิมของแท้เดิมโรงงานเลยครับ สำหรับราคาคันนี้นะครับผม779นะครับ779,000 บาทนะครับลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะครับผม ผ่อนประมาณ 15,000 นะครับ6 ปีเบื้องต้นนะครับ ค่างวดขึ้นอยู่ที่ยอดจัดนะครับผม ก็ท่านไหนสนใจนะครับโทรสอบถามมาได้นะครับเบอร์ 0999177115 PP รถตู้นะครับเปิดบริการทุกวัน ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ